วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชม หุ่นยนต์ ส่งของครับ ตัวใหม่ล่าสุดเพิ่งแกะกล่องวันนี้เองนะครับ ส่งมาจากต่างประเทศ แหม่ก็ใช้งานได้หลากหลายครับ เหมาะสำหรับทุกการใช้งานทั้งส่งของ ส่งอาหาร ส่งเอกสาร ส่งยา มันก็สามารถทำได้นะครับ มีประตู สี่ บาน แยกออกจากกัน สามารถปรับเปลี่ยนช่องที่ต้องการส่งของได้ตามต้องการเลยครับ แต่ละประตูนี่ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะครับ จะเปิดบานเดียว สอง บาน สี่ บาน สลับบนล่าง สามารถตั้งโปรแกรมได้อิสระกันหมดเลยนะครับ ของใหญ่ของเล็กก็สามารถที่จะตั้งโปรแกรมที่นี่ แถมเราปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานข้างในปุ๊บ เจ้าหุ่นตัวนี้ก็สามารถรู้ได้เองนะครับว่ามันแบ่งช่องกี่ช่องอะไรยังไงเป็นอัตโนมัติหมดเลยครับ ตั้งโปรแกรมเสร็จก็สั่งให้ปิดประตูนะครับ หรือจะเปิดประตูออกมาอีกทีทำได้หมดนะครับ สมมุติว่าใส่ของใส่อาหารหรืออะไรไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะให้มันไปส่งตามจุดต่างๆที่เรากำหนดไว้อาจจะเป็นห้อง เอ่อของแขกในโรงแรมหรือเป็นโต๊ะของพนักงานหรือโต๊ะของผู้บริหารอะไรต่างๆเนี่ยอ่ะมันก็จะไปตามโปรแกรมแล้วครับ เมื่อถึงจุดที่กำหนดไว้ครับ มันก็จะเข้ามาส่ง แล้วก็ส่งเสียงแจ้งเตือนคนที่จะรับของก็มาแค่กดรับครับ โปรแกรมก็จะเปิดช่องที่มีของสำหรับคนนี้อ่ามีทั้งบนทั้งล่างก็ว่ากันไปนะครับ พอรับของเสร็จเรียบร้อยก็กดปิดประตู มันก็จะทำหน้าที่วิ่งไปส่งของตามโปรแกรมของที่เหลืออยู่ครับ ไปส่งที่ไหนก็ไปจุดที่สองที่เรา กำหนดไว้นะครับ เมื่อมาถึงจุดที่สองก็เหมือนเดิมครับ จะบอกนะว่าอ่ะมีของมาส่งแล้วครับ ถึงปุ๊บก็กดรับเลยครับ มันก็จะเปิดช่องที่เอาของสำหรับจุดที่สองมาส่งอยู่ข้างล่างนี้นะครับ หลังจากหยิบของมาเรียบร้อยนะฮะ เราก็ กดเหมือนเดิมครับ ปิดประตูครับ แล้วมันก็จะกลับไป สู่จุดที่มัน standby ที่เราตั้งโปรแกรมไว้เหมือนกันนะครับ โดยอัตโนมัติทั้งหมด เวลาน้องใช้งานไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ จะเห็นว่ามีแถบแดงๆขึ้น ตอนนี้ก็น้องกำลังจะหมดพลังงานนะครับ ก็จะวิ่งกลับไปจุดที่ชาร์จแบตเตอรี่เองโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะหันหลังเข้านะกลับไปชาร์จเอง โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรเลยครับ อ่านี่ถอยกลับมาเรียบร้อย ถอยเข้าชาร์จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ชาร์จไฟ เรียบร้อยแล้วเราก็รอครับตัวมันเองก็จะชาร์จของมันไปเรื่อยนะครับ ถ้ามีใครเรียกใช้งานมันก็จะวิ่งออกไป แต่ถ้ายังไม่เต็มมันก็จะบอกโอเคขอชาร์จก่อนนะ เดี๋ยวเต็มแล้วจะออกไปช่วยงานใหม่นะครับ ใครสนใจบอกเดี๋ยวมีข้อมูลเพิ่มเติมให้ครับ